บอยศิริชัยแสดงสดครั้งแรกมื้อนี้ที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรมื้อนี้ทางช่องลุงศักดิ์มักม่วนมาแต่เว้นเลยพี่น้องมาเก็บบรรยากาศอิหยังต่างๆให้ เอฟ ซี ของบอยศิริชัยได้มาเห็นหลังจากที่กักตัวอยู่ เบิดวงเกือบสองอาทิตย์ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกของการแสดง ที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรที่หม้องนี้ก็ยังมีการแสดงกันได้อยู่เนาะครับ หลังจากที่หลายๆจังหวัด ห้ามเปิดการแสดงนี่เป็นงานประจำปีเนาะของวัด สุริยะไลครับ อำเภอป่าติ้วติดกับถนน อรุณประเสริฐหาง่ายเนาะครับ มาฮอดกับมาเก็บเอาบรรยากาศต่างๆข้างในเวทีตอนนี้ยังบ่ขายบัตรครับยังหัวค่ำอยู่ ช่วงนี้ก็เป็นการซ้อมของ หมอลำหางเครื่องแดนเซอร์เนาะครับ สังเกตว่ามาซ้อมกันหน้างานเลยครับหลังจากที่กักตัวอยู่สองอาทิตย์ แฟนๆ เอฟ ซี ก็คือสิเข้าใจอยู่ เข้าไปสังเกตข้างในก็มีแฟนๆ เอฟ ซี มาปูสาดถ่ายอยู่ก็มีครับมาจองสถานที่ไว้ แบบนี้แหละเนาะครับ ก็สิมีทีมถ่ายทอดสดทีมเครื่องเสียงกำลังจัดสถานที่กันอยู่ ขณะนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆเกือบหนึ่งทุ่มแล้วเนาะครับ มารับชมบรรยากาศทั่วไปกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับเมื่อนี้ช่องลุงศักดิ์มักม่วนสีผ้ามาเบิงหมอลำบอยศิริชัยนะครับ มาถึงเวทีแต่ เว้นเลยครับมาเบิงบรรยากาศการซ้อมของ หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย ข้างหน้าในนาสิเป็นบอยบอครับมาเบิงกัน เป็นบรรยากาศการซ้อมก่อนสิแสดงประมาณมาสามทุ่มนะครับสิแสดงครับ ทีมงานของ วงบอยศิริชัยครับ
นี่อยู่นี่อยู่บ่ลูกเออ
ทีมงานของ การไล่สดเครื่องเสียงอย่างต่างๆกับตั้งสี่ จัดสถานที่คือกันครับ
เศร้าอยู่ฟ้า ลาย หลากหลายไทยของยองมองเทินนั่งอยากเส้นไปกำรอยเอ็ดคำบานอีแม่เพื่อเสื้อไทย สะอื้น
ต้องมาเอ่อเปิดเพลงอีสานโฮเซลต่อเด้อ เพลง
กำลังมาชมการซ้อมของหมอลำใจเกินร้อยอยู่ครับ ช่วงนี้ก็ประมาณเกือบทุ่มนึงครับ
ยังอยู่ในงานโชว์อีสานโฮแซ
เดี๋ยวสิแสดงจริงๆกับประมาณสักสามทุ่มครับ
พระเอกโมธนเดชครับพระเอกลีนฤบดินทร์ น้องเชอรี่ปยาพรน้องแนนวัญญาพรครับมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆกับงานโชว์ชุดนี้ครับอีสานโฮแซ กาชาวบ้านฟังแล้วชื่นบานมวลซื่นดี
มาจองที่กันเตเว่นเลยครับ
ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจจากพี่น้องแฟนๆครับค่ำคืนวันนี้
ก็ ก็ให้เบิ่งบรรยากาศการการซ้อมของบอยศิริชัยก่อนสิแสดงสดต่อบ้านสามทุ่มคืนนี้นะครับ ที่วัดป่าสุริยะไลอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะครับ เดี๋ยว ค่ำๆจังเข้ามาเบิ่งนำกันนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศเก็บบรรยากาศตอนนี้ซะก่อนแล้วก็ค่ำๆจังสิมา เบิ่งไอ้หมอลำนำกันนะครับบอยศิริชัยมื้อนี้ครับนี่บรรยากาศของทีมงานของเครื่องเสียงแล้วก็คือสิแม่นไลฟ์สดอยู่นะครับ
มันก็สิเหลือน้องแค้นมันบ่
เดี๋ยวอีกประมาณสักสามทุ่มเขาจังมาเบิ่งนำกันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศก่อนสิแสดงสดมื้อนี้ของทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย จากนี้ก็สามทุ่มก็สิเข้ามาในเวทีสิมาเก็บบรรยากาศจังใดสิลงคลิปให้เบิ่งต่อมื้ออื่นเด้อครับ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของบอยศิริชัย ใครมีความคิดเห็นเป็นจังไดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้าจึงมาพบกันใหม่สวัสดีครับ